ทำไมถึงมีเทคนิควิธีในการปฏิบัติมาก ก็เพราะว่าอันนั้นเป็น ลีลาของพ่อแม่ครูอาจารย์ แม้เราจะได้เห็นว่า ในคัมภีร์ วิสุทธิมรรคกล่าวไว้เพียงแค่ 40 ประการ แต่พ่อแม่ครูอาจารย์ในท่านสร้างเทคนิควิธีขึ้นมา เพื่อให้เหมาะสมกับผู้คนในยุคปัจจุบัน สมัยพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์เพียงใช้แค่อานาปานสติกำหนดรู้ลมหายใจ แต่ปัจจุบันนี้การปฏิบัติเบื้องต้นมีเยอะนะครับ ก็อยากจะย้อนมาถึงโครงการบูรณะ พระมหาเจดีย์พระวิริยมงคลมหาเจดีย์ศรีรัตนโกสินทร์ก่อนนะครับ พระเจดีย์องค์นี้เนี่ยก่อนจะสร้างขึ้นมาหลวงพ่อ ท่านได้ไปรับ พระบรมสารีริกธาตุมาก่อนนะครับ ที่เมืองจิตตกอง นะ ตอนนั้นปี 2517 2517 เนี่ยผมเป็นสามเณรน้อยอยู่ที่วัดธรรมมงคล เมื่อหลวงพ่อ นำพระบรมสารีริกธาตุมานะครับ ตอนนี้ยังไม่มีเจดีย์ หลวงพ่อก็สร้างศาลาเป็นวิหารเล็กๆ ไว้ที่หน้าศาลา 84 ปี ปัจจุบันนี้ พอตอนเช้าก็จะมีพระคุณเจ้านะครับ เดินเรียงแถวกัน ขึ้นไปอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ มาประทับไว้ที่วิหารข้างศาลา 84 ปี นะครับทำอยู่อย่างนี้ครับ จนกระทั่ง การสร้างพระวิริยมงคลมหาเจดีย์พระวิริยมงคลมหาเจดีย์ศรีรัตนโกสินทร์แล้วเสร็จ จึงได้อัญเชิญขึ้นไปประดิษฐาน นะฮะหลวงพ่อต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะเป็นอย่างยิ่ง บางครั้งเนี่ยนะครับ อ่านในหนังสือของหลวงพ่อที่ท่านเขียนไว้เอง อ่านแล้วน้ำตาจะไหล ในฐานะที่ ผมเองก็เป็นพ่อค้าเป็นนักธุรกิจ เข้าใจความรู้สึกของคนที่สร้างอะไรขึ้นมาสักอย่าง แล้วมันหมุนเงินไม่ทัน เสร็จแล้วเจ้าของวัสดุเขามาทวงหนี้ หลวงพ่อเจออย่างนั้นเหมือนกันครับตอนสร้างพระมหาเจดีย์เขาบอกว่าถ้าไม่เอามาให้จะฟ้องนะ แต่ในที่สุดหลวงพ่อก็มาทำสมาธิ ถึงเวลาก็มีคนเอาเงินมาถวายท่าน ค่อยๆสำเร็จเสร็จสิ้นไปทีละอันทีละอัน นี่ด้วยบารมีของพระอาจารย์หลวงพ่อนะครับ แล้วท่านไม่ได้ไปแจกซองเรี่ยอะไรที่ไหน ตั้ง เคาน์เตอร์รับบริจาคเงินอยู่ที่ศาลานี่นะครับ ผู้คนก็มาช่วยกันทำบุญ ที่สำคัญที่สุดก็คือบรรดาพ่อขาวแม่ขาวที่มาบวชชีสวดละขี10,000 คน หลวงพ่อเริ่มจากผู้คนที่มาบวชชีเพียงแค่ 5,000 คนนะครับ ขยับมาเรื่อยๆ จนทุกวันนี้อย่างที่เห็น นะฮะ ปี 2519 ท่านทราบไหมครับช่วงนั้นเกิดอะไรขึ้น เกิดเขาประกาศเคอร์ฟิว ไม่ให้เปิดได้เกินต้องกลับบ้านแล้ว 3 ทุ่ม แต่หลวงพ่อเนี่ยต้องตอกเสาเข็ม นะฮะ พระมหาเจดีย์ เสาเข็มแต่ละต้นนี่ลึกถึง 23 เมตร หน้าตัดเนี่ย40 เซน แล้วต้องตอกให้เสร็จ ที่ต้องรีบตอกให้เสร็จก็เพราะว่ามีคนไปประท้วงหลวงพ่อครับ บอกว่าหลวงพ่อรับเงินเข้ามาตั้งนานแล้วไม่เห็นทำอะไรเลยยังไม่เห็นเจดีย์ เขาไม่ได้นึกถึงว่าเจดีย์เนี่ยมันไม่ได้เอามาตั้งเลยนะ มันต้องตอกเสาเข็มต้องเทคานคอดิน เสร็จแล้วพอตอกเสาเข็มเสร็จ ฝนตกน้ำท่วมอีกทำคานคอดินไม่ได้ ต้องทิ้งเอาไว้ตั้งหลายเดือนหลวงพ่อโดนจดหมาย เขียนมาประท้วงถ้าเป็นทุกวันนี้มีไลน์มีเฟซบุ๊กหลวงพ่อคงโดนหนัก บอกว่ารับเงินไปแล้วทำไมไม่สร้าง หลวงพ่อก็ให้พระเนี่ยนะครับ ส่งจดหมายกลับไปตามที่อยู่ ปรากฏไม่มีคนตัวจริงเลยสักคนหนึ่ง เอาไปมาก็เลยบอกพระว่าอย่าไปตอบเลยปล่อยเขาว่าไปเถอะ ในที่สุดน้ำแห้ง หลวงพ่อทำยังไงฮะถึงจะทำเทคานคอดินได้เร็วระดมพระเณรทั้งวัดเลยครับรวมทั้งพระรวมทั้งชีด้วย นะฮะ อันนี้ผมอยู่ในเหตุการณ์อยู่ด้วยนะครับ มาช่วยกัน ขุดดิน เตรียมทำคานคอดินของพระมหาเจดีย์ ทั้งพระทั้งเณรนะครับเกิดขึ้นเริ่มต้นที่นี่ช่วยกันเจดีย์หลังเนี้ย นะฮะแต่บัดนี้เนี่ยเจดีย์มันแล้วเสร็จ เพียงแต่ว่าเกิดการทรุดโทรม เป็นไปด้วยเหตุปัจจัยของการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป พวกเราที่เป็นลูกศิษย์ก็มีหน้าที่ที่จะมาช่วยกันบูรณะปรับปรุง